หลวงพ่อเดิมพุทธสโรหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์ท่านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ท่านได้อุปสมบทที่วัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีและได้กลับมาจำพรรษาที่วัดหนองโพศึกษาพระธรรมวินัยและศึกษาวิทยาคมกับพระเกจิอาจารย์หลายท่านจนได้ชื่อว่าเป็นผู้เรืองวิทยาอาคม แต่สิ่งที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อเดิมนั้นก็คือท่านเป็นพระที่มีความเมตตาและเป็นพระนักพัฒนาสร้างศาสนสถานถาวรวัตถุทั้งในชุมชนและภายในวัดรวมทั้งปฏิสังขรณ์วัดต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอื่นๆไว้อีกมากมายเปรียบเสมือนเป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวบ้านตลอดช่วงชีวิตของท่านได้สร้างประโยชน์ไม่เคยหยุดหย่อนจนกระทั่งชราภาพและอาพาธหลวงพ่อเดิมมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา สิ้นอายุขัยในรัชสมัยรัชกาลที่ เก้า ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นพระอริยสงฆ์หกแผ่นดิน